สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะยุติบทบาทของตัวเองกับสโมสรแมนยูหลังจบซีซั่นนี้และหลังจากที่เขาได้พูดคุยกับเซอร์จิมแรดคลิฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตามรายงานนะครับเขาบอกว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยจะลาออกจากตำแหน่งทูตและผู้อำนวยการของสโมสรแมนยูหลังจบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โดย 2 บทบาทนี้ที่ป๋าเฟอร์กี้เขาได้ดำรงตำแหน่งมานะครับมันก็นานแล้วนะตั้งแต่สมัยที่เขาลาออกจากผู้จัดการทีมแมนยูในปี 2013 นะครับซึ่งดูเหมือนว่าในการตัดสินใจของป๋าเฟอร์กี้ครั้งนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่าป๋าเฟอร์กี้เซอร์จิมแรดคลิฟและก็บอร์ดบริหารแมนยูภายใต้ยุคของบริษัทอีออสเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ประชุมกันนะครับเพื่อหาทางออกร่วมกันนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะทางป๋าเฟอร์กี้ก็ตัดสินใจในที่สุดนะครับและก็ดูเหมือนว่าทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับก็จะเข้าใจดีถึงสถานการณ์ของสโมสรในปัจจุบันนี้ของเซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งกำลังมองหาการลดต้นทุนในหลายๆด้านเพื่อจะนำเงินไปลงทุนในการสร้างทีมนะฮะและถ้าจะให้พูดในแง่ของการลดต้นทุนของสโมสรเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้มีการปลดพนักงานออกจำนวนมากกว่า 250 คนซึ่งก็ทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยมันประหยัดมากขึ้นแล้วก็เอาไปหมุนเวียนในส่วนอื่นมากขึ้นนะครับและสาเหตุที่เซอร์จิมแรดคลิฟต้องประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนมากๆเนี่ยก็เพราะว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยไม่ได้ไปเล่นใน UCL มันก็เลยทำให้นะครับ ยอดจำนวนขายเสื้อยอดสปอนเซอร์เนี่ยมันลดลงรวมทั้งนะครับหุ้นต่างๆก็ตกลงด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไป UCL นะไปแค่ยูโรป้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับในกรณีการที่แมนยูจะไป UCL เนี่ยมันก็จะมีผลต่อเก้าอี้ผู้จัดการทีมแมนยูนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามนะครับที่จะเข้ามานะฮะในส่วนนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีทูตของสโมสรนี้เกิดขึ้นมาแทนป๋าเฟอร์กี้หรือไม่นะครับเพราะว่าการมีทูตของสโมสรนี้ก็ดีเหมือนกันนะเอาไว้เจรจานั่นนี่นะครับแต่ก็ต้องดูท่าทีของบอร์ดบริหารแมนยูเสียก่อนนะครับว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ในส่วนนี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมไว้อีกด้วยว่าถึงแม้นะครับเซอร์จิมแรดคลิฟจะยุติบทบาทของป๋าเฟอร์กี้แล้วเนี่ยแต่ทว่าป๋าเฟอร์กี้นะครับก็จะยังคงดำรงตำแหน่งกรรมการที่ไม่ใช่ผู้บริหารภายในสโมสรแมนยูอยู่และก็ยังคงได้รับการต้อนรับให้เข้ามาชมเกมของแมนยูได้ตามปกตินะครับก็ตามนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะยุติบทบาทไปแล้วทางสโมสรแมนยูก็ยินดีต้อนรับป๋าเฟอร์กี้เสมอนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก BBC Sport สื่อของอังกฤษนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก BBC Sport อีกแล้วนะครับที่ได้มาระบุว่า eriktenhak ผู้จัดการทีมแมนยูจะเดินทางกลับมาที่สนามฝึกซ้อมเคลิงตันในวันนี้เพื่อเริ่มต้นวางแผนสำหรับเกมที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้และถ้าเกิดว่าในเกมวันเสาร์นี้แมนยูไม่ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนยูก็จะทำสถิตินะครับไม่ชนะรวดเลย5เกมติดต่อกันในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งว่ากันว่านะครับในเกมที่แมนยูจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้เนี่ยเทนฮากจะไม่มีนุสแซมาสราอุย แฮร์รี่แม็กไวร์ลุคชอ และก็ไทเรลมาเลเซียนะครับซึ่งนักเตะที่กล่าวมานี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นนักเตะที่เทนฮากมักจะใช้บ่อยๆนะครับแต่ถ้าว่าพวกเขามีอาการบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นนุสแซมาสราอุยเนี่ยก็พักฟื้นจากอาการผ่าตัดหัวใจของเขานะครับและทางด้านไทเรลวาเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่นัดที่แข่งกับแอสตันวิลล่ามาส่วนทางลุคชอแล้วก็ไทเรลมาเซียเนี่ยก็ยังพักยาวอยู่ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาตอนไหนแต่คร่าวๆนะครับดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยก็จะดีขึ้นแล้วล่ะและสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับดูเหมือนว่าทางด้านเทนฮากเนี่ยอาจจะใช้จอห์นนี่อีแวนหรือลิซานโด martinez เข้ามาเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนเพราะว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายธรรมชาติเนี่ยมันยังไม่มีนะครับนักเตะทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่นะอย่างลุคชอกับทะเลมาเลเซียนะครับส่วนข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือว่าทางด้านเมสันเมาส์เนี่ยกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วและเมสันเมาส์นะครับอาจจะมีรายชื่อในนัดที่แมนยูจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่ากล้าเสี่ยงที่จะใช้งานนะเพราะว่าเมสันเมาส์เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมานะกลัวว่าเจ็บเหมือนเดิมนะครับเตะแป๊บเดียวไปเจ็บเนี่ยไม่ไหวนะฮะทั้งนี้ยังไม่พอนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเขาก็ยังได้อธิบายทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ว่าเทนฮากจะมีผู้เล่นบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดแต่บอร์ดบริหารแมนยูแล้วครับก็จะทำการประเมินอย่างละเอียดถี่ถ้วนซึ่งบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยจะดูว่า eriktenhak สามารถแก้เกมได้หรือไม่เทนฮากจะสามารถปรับแผนการเล่นหน้างานได้ดีมากน้อยเพียงใดซึ่งในส่วนนี้บอร์ดบริหารแมนยูจะดูจริงๆจังๆเลยนะครับพวกเขาจะมาเหมือนวันที่แข่งกับแอสตันวิลล่านั่นแหละฮะในส่วนนั้นนะครับอ่ะก็ตามนั้นแหละครับถึงแม้ว่าบอร์ดบริหารแมนยูไม่มีวี่แววเลยว่าจะปลดเทนฮากแต่สถานการณ์ของเทนฮากก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตอยู่ดีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟลอเรียน พอลเทนเบิร์กนะครับที่ต่อมารายงานว่า ในขณะนี้นะครับสโมสรแมนยูกำลังจับตาดูสถานการณ์ของลีออนโกเลสกาและก็เลรอยซาเน่นักเตะของบาเยิร์นมิวนิกทั้งคู่นะครับซึ่งว่ากันว่าทั้งคู่นี้เนี่ยอาจจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงตลาดฤดูหนาวหรืออาจจะย้ายในช่วงตลาดฤดูร้อนในปีหน้านะครับและก็มีความเป็นไปได้สูงที่แมนยูจะเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ในตำแหน่งกองกลางตัวรับโดยรายชื่อของพวกเขาที่ list เอาไว้เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของลีออนโกเลสกาคนนี้แหละซึ่งเป็นตำแหน่งที่แมนยูกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าทางแดนเอ็ดเวิร์ดใช่ไหมเขากำลังมองอยู่นะ กองกลางตัวรับในเวลานี้นะครับเพราะว่า casemiro ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะฮะและในส่วนของอูกาเต้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะปรับการเล่นเข้ากับทีมได้นะในเวลานี้นะครับมันก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมกองกลางตัวรับเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ลดการปะทะแล้วก็ลดการอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูว่าทางลีออนโกเลสกาเนี่ยเขายังไม่ต้องการที่จะย้ายไปหาทีมไหนในช่วงตลาดฤดูหนาวนี้และดูเหมือนว่าสัญญาของโกเลสกากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะมีสัญญากันจนถึงปี 2026 ดังนั้นนะครับในเวลานี้เนี่ยที่ยังเหลือสัญญาอยู่ทางโกเลสกาก็ยังไม่รีบร้อนที่จะย้ายทีมไปไหนนะฮะและก็ในส่วนของเลลอยซาเน่เนี่ยดูเหมือนว่าทางบาเยิร์นมิวนิกมีการเจรจาสัญญาใหม่กันแล้วหลังปี 2025 แต่ก็ยังไม่รู้ว่าทางนักเตะเนี่ยจะตอบตกลงสัญญาใหม่กับบาเยิร์นหรือเปล่านะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดไม่ต่อสัญญาเขาจะย้ายมาแมนยูหรือไม่เพราะว่าทางซาเน่เนี่ยเขาเคยเป็นอดีตนักเตะของแมนซิตี้นะครับเพราะว่าทุกคนอย่าลืมนะ แมนซีกับแมนยูไม่ค่อยจะถูกกันเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยจะถูกกันนะครับ รอดูกันต่อไปในดีลนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูต้องการลงทุนเซ็นสัญญาในตำแหน่งปีกเข้ามาในปี 2025 โดยในตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยได้ใส่รายชื่อเอเบเลซี่เอเซ่นักเตะของคริสตัลพาเลซเอาไว้แล้วซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางบอร์ดบริหารแมนยูอย่างแดนเอ็ดเวิร์ดอยากจะดึงนักเตะรายนี้เข้ามาสู่ทีมแมนยูในปี 2025 นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟลอเรียน พอลเทนเบิร์กอีกแล้วนะครับที่ออกมารายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะดึงตัวอัลฟอนโซ เดวีเข้ามาสู่ทีมแมนยูในตลาดซัมเมอร์หน้าและดูว่าทางแมนยูเนี่ยจะได้รวบรวมข้อมูลของนักเตะรายนี้เอาไว้แล้วเพื่อเสนอต่อบอร์ดบริหารแมนยูแต่ทว่าทางด้านแมนยูเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะปิดดีลนักเตะรายนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่านักเตะรายนี้เนี่ยก็มีสโมสรอย่างเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจอยู่เช่นกันและดูว่าทางนักเตะเองก็ต้องการที่จะย้ายไปสโมสรเรอัลมาดริดซะมากกว่าโดยในปัจจุบันนี้นะครับทางเดวี่เนี่ยก็ยังไม่มีการเจรจาสัญญาใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกเพราะมีการคาดการณ์กันว่าเขาอาจจะรอย้ายทีมแบบฟรีค่าตัวในตลาดซัมเมอร์เพื่อที่จะไปซบอกเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็ตามนั้นนะครับแต่อย่าเพิ่งท้อไปนะครับเพราะว่าบอร์ดบริหารแมนยูชุดนี้ถนัดมากในการตามจีบนักเตะเพื่อเข้ามาสู่สโมสรนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าบอร์ดบริหารจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ